สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านครับ มาอยู่กันในช่อง อาร์ตนิเคอิ นะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยพิเศษนะครับ เป็นแนวทางฮานอยพิเศษ ประจำวันพุธที่ 27 นะครับ เมื่อวานฮานอยพิเศษเด่น0มานะครับ เด่น0มา ก็ลุ้นกันต่อวันนี้ครับว่าจะเป็นเช่นไรนะครับ เนาะ ฮานอยพิเศษเมื่อวานออก ผมดูผลแป๊บนึงนะครับ 2 4 1 2 0 2 4 1 2 0 0ยังเดินอยู่โห0เดินยาวมาก1 6รอบครับ0มา6รอบเลย แต่วันนี้ชอบ3ครับ <laughs> ชอบ3ครับ03ครับ23ครับ ชอบแนวทางนี้ถ้าไม่อยากพลาดกดติดตามกด Subscribe ไว้นะครับ ถ้ามีโฆษณาดูให้ด้วยนะครับผมฝากไว้ในใจเธอครับ ชอบกดไลค์กดแชร์ได้นะครับ 43 แล้วก็ช่องทางการ สนับสนุนครับ ดูโฆษณาให้ด้วยนะครับผม 83 ครับ 24 แล้วก็ 28 ครับผม ตัวรองคือ2นะครับ ตัวรองคือ2แต่ถ้าท่านไม่ชอบเล่น3แต่ถ้า2ก็ 02 42 82ผมวางเผื่อไว้ได้ <laughs> ผมวางเผื่อไว้ได้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ขอให้ 2 3 มาทั้งคู่นะครับ 2 3 มาทั้งคู่นะ จะได้เด้งเนาะ จะได้เด้งกันครับกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับ แล้วเจอกันในฮานอยปกติและฮานอย วีไอพี ตามลำดับครับ ด้วยความปรารถนาดีครับ ไม่จำเป็นต้องเล่นทุกหุ้นที่ผมวางนะครับ ดูหุ้นที่มันเดินนะครับ ไอ้ที่ไม่เดินไม่ต้องพยายามชนะมันครับ เนาะ ไปเล่นหุ้นที่มันเดินเพราะ เขาจ่ายเท่ากันหมดอะอัตราการจ่ายมันเท่ากันหมดนะครับ เข้าใจไหมครับ ไม่ใช่ว่าฮานอยพิเศษหรือฮานอยปกติ คนจ่ายเยอะกว่าฮานอย วีไอพี มันก็ไม่ใช่นะครับ เขาจ่ายเท่ากันหมดนะครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปครับ